ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนนทิภาสาทะเขียวนะคะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมานำเสนอเบสนะคะ เบสคือการจัดการเรียนรู้ โดยการใช้กระบวนการ Active Learning นะคะ ชื่อผลงานของดิฉันนะคะ อ่านเขียนคล่องไม่บกพร่องในการสื่อสารนะคะ โดยการใช้กระบวนการ Active Learning นะคะ วัตถุประสงค์ของ โครงการหรือเบสผลงานในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นกระบวนการของ ทักษะ พัฒนาทักษะความสามารถของนักเรียน กลุ่มสาระภาษาไทยนะคะ ทุกชั้นเรียนแต่ ของดิฉันผลงานในครั้งนี้นะคะ จะเน้นตรงที่ชั้นป.6 และม.3 นะคะ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ ส่วนกระบวนการนะคะ ก็จะใช้กระบวนการของ PDCA นะคะ ก็จะมีการ คัดกรองนักเรียนนะคะ แล้วก็มีการดำเนินการ วางแผนนะคะ วางแผนแล้วก็ ดำเนินการเป็นการแก้ปัญหาของรายกลุ่มกลุ่มย่อยนะคะ แล้วก็ ประเมินผลการเรียนการสอนนะคะ ก็คือวิธีการเรียนการสอนที่ มีปัญหานะคะ แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือจะมีการวิเคราะห์นะคะ แล้วก็สรุปผลการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข ในโอกาสต่อไปนะคะ ส่วนผลสัมฤทธิ์ทางการ ผลงานนะคะ ผลงานที่เกิดจากกระบวนการที่จัดทำนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ ของนักเรียนชั้นป.6 และม.3 ของการทดสอบ O-NET นะคะ ผลการทดสอบ O-NET ของนักเรียนชั้นป.6 และม.3 ของกลุ่มสาระภาษาไทยนะคะ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สูงกว่าระดับชาติ 3 ปีซ้อนนะคะ ก็จะเป็นผลงานที่เห็นเป็นประจักษ์นะคะ อันนี้คือ รางวัลที่เป็นเกียรตินะคะที่ได้รับนะคะ คือจากในการจัดทำผลงานในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการ ก็เป็นผลงานที่ ได้รับจากเขตเมื่อครั้งนี้นะคะ ส่วนผลงานในครั้งนี้นะคะ ดิฉัน ควร จะมีวิธีการคือจะต่อยอดของผลงานที่มีในระดับ ตรงนี้แบบว่าคือมีผลงานแบบนี้แล้วก็จะพัฒนาในเป็นการต่อยอดในครั้งต่อไปให้มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะ